สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซ่บค่ะ มาค่ะทุกคน วันนี้กินเมนูง่ายๆอีกแล้วค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ กินแต่น้ำพริกกับผักเนี่ย กินได้ทุกวันค่ะสำหรับเหมยนะไม่มีเบื่อด้วยจ้ะ นี่ ผสมน้ำพริกแป๊บหนึ่ง ใครที่ไม่อยากกินแบบแห้งนะคะ ก็กินแบบนี้ได้ค่ะพี่น้อง กินได้นานเนาะหนึ่งกระปุกหกสิบเก้าบาทเท่านั้น แบบเผ็ดเลยนะพี่น้อง เตือนไว้ก่อนนะว่ามันเผ็ดนะ มาค่ะ วันนี้ก็ได้เมนูใหม่ค่ะพี่น้อง เนื้อโคขุนย่างนะคะ เป็นโคขุนย่างบาร์บีคิวเนาะ มีใครสนใจป่ะจ๊ะ ย่างแบบหอมๆเลย ต้องติดมันนะถึงจะแซ่บเนาะ อืม หอมมาก กบยัดไส้ร้อนๆเลย อังแก๊บบอส อันนี้อังแก๊บอัง ก็คือกบย่างเนาะที่เขาทานแก๊บอังด้วยจ้ะ มาค่ะพี่น้อง ขาอ่อน ผักบุ้งนา ผักบุ้งนาลวก ชอบกินแบบลวกนะคะ ถ้ากินกับเมนูน้ำพริกเนี่ยโอ้ยแซ่บ กรอบๆ อืม อร่อย ข่าอ่อน รอบนี้เช่นเคยเนาะ มาจำนวนจำกัดด้วยค่ะพี่น้อง ปอกให้เสร็จสับเรียบร้อยนะคะ ครึ่งกิโลนะคะจำไปละ อือหือ มันแก๊บอัง เนื้อกบคล้ายเนื้อไก่นะคะ มีใครคิดมันเหมือนไหม อืม สวัสด สวัสดแปลว่าเหนียวนะคะ อังแก๊บอัง ถ้าย่าง ย่างแห้งเกินไปก็คือเหนียวอะพี่น้อง อือหือ ต้องย่างกินแบบร้อนๆด้วยจ้ะ บาร์บีคิวเนื้อโคขุน จังแซ่บเนาะ ติดมันนำ จริงๆผักอะ มีเยอะด้วยพี่น้องในตู้เย็น แต่เป็นคนที่กินผักเดิมๆนะคะเนี่ย เป็นคนที่ กินน้ำพริกถ้าผักเยอะเกินไปนี่ไม่รู้จะกินอันไหนพี่น้อง กับข้าวเต็มตู้สุดท้ายก็หยิบน้ำพริกมาคือเก่า <laughs> ใครเป็นแบบนี้บ้าง เต็มตู้อ่ะพี่น้องกินไม่หมดสักทีกินไม่ทันนะคะ งงกินแต่น้ำพริกคือเก่า ข้าว น้ำพริกอาจจะละลาย คนโอ้ไม่ใช่ละลายแบบน้ำเยอะเกินนะ แกบบ๊อบ เหนียวกว่าพี่น้อง กินง่ายเนาะ จังสี่กระแสบ กินง่ายค่ะพี่น้องแค่นี้ก็อร่อยแล้ว บอนเตียประหอก มันลวก จังจังงั้นเลยจ้ะไม่เอาบองโปรนเนาะหกใบพังคะแนนเด้อจ้ะ หอม เนื้อนุ่มดี ต้องกินคู่กับมันแบบนี้ อืม อ้วนก็ยอมค่ะพี่น้อง อืม มาเป็นแบบ ไม้บาร์บีคิวอะ ติดแซมมัน ถ้ามีแต่เนื้ออย่างเดียวก็บ่แซ่บเนาะพี่น้อง สักหน่อยเด้อพี่น้อง ขบ เชื่อไหมว่ากินต่อในคลิปอะ กินเสร็จหลังคลิปก็คือ กินต่อในไลฟ์สด ไปกินต่อในไลฟ์ด้วยจ้ะพี่น้อง พูดคุยกับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะแล้วก็กินไปด้วยด้วยจ้ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะกินคนเดียว อืม อร่อยอ่ะ ห่อนๆจ้ะพี่น้อง เวฟ ไม่ได้ย่าง ผักบุ้งนา เข้ากันเข้ากันค่ะพี่น้อง ผักก็บ้านๆค่ะพี่น้อง แกะบ๊อบ เหลืออยู่สองตัวขายหมด นี่ค่ะ ผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาเด้อจ้ะ เป็นกบยัดไส้เนาะคาเมรันยืงในทางแกะบ๊อบจ้ะ มหบจังงันจังงันคนจังหวัดสเรนยืงเนาะ อาหารขึ้นชื่อ หืมหอม หอมเครื่องแกงและก็สมุนไพรมาก อืม ฟินอ่ะ หนึ่งแพ็คนะคะ ครึ่งกิโลมีกบ หกถึงแปด ตัวนะคะพี่น้อง ไปถึงก็คือเวฟพร้อมทานได้เลย อร่อย ซื้อไปเยอะๆคุ้มค่าส่งพี่น้อง เก็บไว้ในช่องฟิตได้ สามถึงสี่ เดือนค่ะ อร่อย พยายามกินคำน้อยๆ จะกินเรื่อยๆในไลฟ์ต่อค่ะพี่น้อง วันนี้ข้าวเตรียมพร้อม ตุนไว้เยอะ อ่ะอีกจะคำมากินพอเป็นพิธีจริงๆทุกคน เพราะว่าจะไปกินต่อในไลน์นะคะ ตามไปในไลน์เด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าไลน์อ่ะน่าจะไลฟ์ก่อน คลิปน่าจะลงอีกวันหนึ่งเนาะพี่น้อง โอเคค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ขาอ่อนกบยัดไส้ก็ทักแชทมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีน้องแอดมินตอบนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเหมยไปกินไลฟ์ต่อนะคะ พี่น้องให้มันหมดไปเลยนะคะข้าวสวยวันนี้ก็ตุนไว้เยอะมากค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย